สวัสดีค่ะอโลเมมอีกแล้วค่ะရှင်เชสิติอยู่ไหนมาดินี่มาส่วนที่เฉพาะบันตั๊วได้อาคามอะต้องဝင်ໄປท้ายစကပ်ပျော်လီကိုဝင်ညပ်ပြီမယ်အရင်ဆုံးဘဏ်ကိုဆိုရင်ธนาคารธนาคารธนาคารหนูขอเมပြီးတော့บัน account ကိုเชรว่าบัญชีบัญชีบัญชีหลูกขอတယ်ပြီးတော့บัน account ဖွင့်แหนะလို့ပြောမယ် ਔ ่ဆိုရင်เปิดบัญชีเปิดบัญชี เปิดบัญชีลูกย่อไหมรองวยเล้ยงวยทอกเดยงวยตัวไหนตัดอีกย่ชีไหมรอภาษาหนูงวยสวยเงินลูกย่อเลยค่ะเงินเออสวยอ่านตานี้พียบไหเนาะเงินเงินเงินรอภาษาทอกเดย์สวนถอนเงินถอนเงินถอนเงินภาษาทเดภาษาตัวนประมาภาษาตัวตัวไนี่านนี้บอกไว้คำอยู่สวยฝากเงิน ฝา, well. ฝ,าฝากเงินฝากเงินงานจะรับเป็นสนตัวเงาเปล่าเป่างินรวยเลยนะที่บ no ัญชี no magic. อะไรก็ว่าบัญชีปรปสัรครวยเงินรวยอะไอเมินเวโอนเงินโอนเงินโอนเงินสุราบสันรวยเงินรวยเราเป่าละเวล่าเป็นแนเล้กเราจะาร็อแเลขเงินเลขเงินเลกเงินโลเปียร์ใหญย နော်ခါကြတော့ဘာမှအတော့ဝင်မဲ့စကားပြောလေးတွေဝဟားရလေးချေဝျက်ပြေးခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်ထပ်ပြီးတော့သိချင်တဲ့အကြောင်းအရှိလို့ရှိရင်ဗီဒီယိုအောက်မှာ comment လေးမှတ်ထားခဲ့နိုင်ပါတယ်ဒီချေပြန်ပြောဝျက်ပြေးပါမယ်အလွန်ကိုကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ဒီချေသတိဉာဏ်ဖြစ်ပါတယ်ရှင်